นี่กระลานของเราค่ำพี่น้อง นี่กระดูกกระลานมาแล้วมันมีหยัง นี่มาทำหน่อยมันอยู่หักใหม่ อ่ะจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่คือเด็กบ้านนอกอาบน้ำพี่น้อง โคตรเกือบไปโคกเลย อ่าพี่น้อง นี่คือความสนุกของเด็กน้อยบ้านนอกเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเขาอาบน้ำ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่คำ Laotai เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่คำสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีเผาถ่านแบบบ้านๆเฮาเนาะ ว่าสิเป็นแบบไรเนาะ พอเผาถ่านก็ญ้อนว่าบ่มีเงินมีคำซื้อถ่านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อลดต้นทุนใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ เผาถ่านเองพอได้ใช้ได้ดังเองเนาะ ไม้ย่อไร่หัวหน้าพี่น้องตัดพอได้มาสุมเนาะ ดีกว่าเราสิปะให้ไม้มัน เปื่อยตายไปซื่อๆเนาะมาเผาถ่านมีประโยชน์กว่าเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งวิธีเผาถ่านแบบบ้านๆเนาะ ไป เฮ็ดกับลุงสองคนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเตาสองคนได้จั่งไหว เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวนะ สบายดีเพิ่นนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พากันมาเฮ็ดเตาเนาะ
พากันมาเฮ็ดเตาสามมือแล้วว่าท่านได้ปั่น
<laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำ
ฝนก็ตกเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำมันขึ้นมาฮอด หม้องบ่คำปั้นเตาเนาะก็เลยบ่ได้ปั้น
โอ้ครับ
นี่พี่น้องน้ำห้วยใกล้ๆนี่มันขึ้นมาฮอดพี่ ฮอดเตาเลยบ่ได้ปั้นซะเนาะถ้าเราปั้นมันสิโยดพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งตอนปั้นนะพี่น้องนะว่าเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็เรียนใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ เอาเฟืองมาโป๊เทิงก่อนจะเอาดินโบกเนาะ ไม้ตัดหัวไห้หัวหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทำลายป่าทางไหนดอก
เนี่ยครับให้เอาไปเอามาถ่ายเอารูปใช่ไหม ลงหลายคลิปเด้
ไม้หัวไห้หัวหน้าเอาเองเนาะมันย้ำเขาง้ำยังก็ตัด สอมมาใส่เตาเนาะพอได้ดัง
ถ่ายเอารูปด้วย
จังบ่เสียไม้เนาะพี่น้องเนาะ
โอเค มันไล่
บ่ค้ำสิโบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องไปเบิ่งตอนโบกเนาะเลี่ยนใหม่ก็จะประมาณนี้แหละ เอาเพื่องใช้รถไถมาเนาะ จะได้สิพี่น้องเอ้ยซื้อเขาก็บ่มีเงินเนาะเผารังเอง ตอนนี้ว่าค่ำก็สิปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งวิธีปั่นเนาะนี่พี่น้อง เอาเบิ่ง เหยียบมันมุนๆมันจึงโป๊ใส่โป้นไหนเนาะ
เพิ่นเด่นขี้ต้มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ด
สิบี้จะคนถือกล่องพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเหยียบขี้ต้มซอยนี่
ตัวนี้กำลังโบกพี่น้องท่านน่ะแล้วซ้ำ
ซ้ำ ซ้ำสิไหลเต่าพี่น้องมันเรื่องง่าย เอาพี่ โป๊แบบนี้เนาะ นี่ พี่น้องว่าคำจะไปรูปน้ำกันเนาะ ซอยกันเนาะพร้อมเดี๋ยว
ตั้งตึก นี่เห็นมาหมูมันบาน เอาเฟืองใส่ มันมีเฟืองนี่มันเป็นตัว
ร้ายจังเอาลิ้นใส่ก็ได้ เห็ดแค้นหน่อย เดี๋ยว อุ๊ยตาย มีตีนมัน
อืม
ทำการรูปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาเพิ่นก็เอิ้นว่าสาบเนาะ แบบเราสาบเรือน สาบแล้วมีแต่รอท่าจูดพี่น้องมื้ออื่น ติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่ำจะให้เบิ่งตอน วัดทานเนาะว่าทานสิงามหรือบ่งาม ติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งตอนบ่ค่ำเอาทานเนาะ ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พี่สิได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าสอบพุ่นน่ะ สิบปลายห้ายี่สิบพุ่นน่ะ อ่ะสำนี้พี่น้องผู้สาวมันมาแต่หาเห็ดพี่น้องไหนอยู่นี่พอได้แกง กินเห็ดคู่มือพี่น้องเอ้ยท่าน จะบ่อยากละเห็ดนี่ นี่ผู้สาวมันสบายดีนะ
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าว่าไปหาเห็ด
คอยนี่แหละไปหาเห็ด
แต่ว่าบ่แม่น ชื่ออิหยังน่ะ
ชื่อแนท
ชื่อแนท บ่ทันมีผัวเด้อพี่น้อง
บ่ได้ดอก
บ้านน้องอาบน้ำพี่น้อง โคตรเกิบไปโคกเบิดเลย ฮ่าพี่น้อง นี่คือความสนุกของเด็กน้อยบ้านนอกเขาเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเขาอาบน้ำ เสื้อแดงคือน้องของน้องจันเนาะ นี่คือท้าวขมอนเนาะใส่เสื้อพี่น้อง ท้าวขมอน ท้าวขมอนใจเสือเสือสีแดงน้องของน้องจันเนาะ นี่ก็ร้านนี่ก็ร้านของมาค่ำพี่น้องเสือลำนะ นี่ก็ร้านของมาค่ำพี่น้อง นี่จะลูกตะร้านมาแล้วมันมีหยัง นี่มาค่ำหน่อยมันอยู่ห่างใหม่ นะจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ค่ำก็ได้ให้ชมวิธีเฮ็ดถ่านเนาะ เผาถ่านก็ญ้อนความทุกข์ความยากแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราสิซื้อเขาลังกูเดือนกูวันก็บ่มีเงินใช้แหล้วเนาะ เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขเนาะ ไม้หัวไร่หัวนาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะแนวใดที่แนวใดที่เฮ็ดได้เนาะก็เฮ็ดเฮ็ดไปเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่คำนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ฝากให้ช่องบ่คำผ่านไวๆเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง